สวัสดีค่ะแม่บ้านแบบ DIY วันนี้เราก็จะมาซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดและฉีกขาดกันนะคะค่ะ ภาพนี้มันก็เริ่มชำรุดนะคะ เราก็จะมาเริ่มใช้เขาเรียกฟึดใช่ไหมคะที่เราเขียนบอร์ดอะค่ะ เราก็จะมาเติมในช่องที่มันชำรุดตรงไหนก็ได้ค่ะแม่บ้านคันๆเขาเรียกอะไรโถทาทาให้มันหายชำรุดอะนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ มันชำรุดเนาะเราก็ทาทาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอีหลอบนี้นะคะ สวยงามเหมือนเราซื้อมาใหม่ เรามาดูประตูกันค่ะ <laughs> ประตูก็เช่นกันค่ะ อันนี้แหม่มทำเสร็จแล้วเนาะอืมแหม่มก็ใช้ไอ้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือดินสอที่เราเขียนนะนะคะจะเห็นอยู่นะคะ ที่มันกำลังตีทำอยู่เนี่ยค่ะ เราก็ซื้อมาแท่งแล้วเราก็เอามานะคะ ตรงไหนมันชำรุดสีสีอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยค่ะ ก่อนนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็เติมเข้าไปที่มันแหว่งแหว่งนะคะ เสร็จเราก็ตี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 เพื่อให้ลบรอยอะไรนะคะเนี่ยค่ะขรุขระจะเห็นอยู่นะคะขรุขระไม่ใช่ไม่เห็น แต่อย่างน้อยเรามองไกลๆนะคะ จะมองไม่เห็นเลยนะคะ จะเป็นพื้นที่สวยนะคะ แม่บ้านก็ลองทำดู เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าฉีกขาดเยอะๆนะคะ เอาไม้บรรทัดแล้วก็ดินสอฝึกนะคะ ก็ตีนะคะ เพราะว่าถ้าตีนี่เราจะรู้ว่าตำแหน่งมันจะได้ไม่พลาดนะคะ มันจะไม่ออกนอกก็เลยนะ ออกนอกเส้นถูกไหมคะแม่บ้าน เนี่ยค่ะ เราก็ทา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 นะคะ ใช้เวลาหน่อยอันนี้มันเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆ เห็นไหมคะแม่บ้านก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ วันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้เติมต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่วันเดียวมันก็เสร็จหมดค่ะ มันซ่อมเล็กๆน้อยๆแม่บ้านทำได้อยู่แล้ว แม่บ้านเก่ง เนี่ยค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกห้องหนึ่ง เก็บไม้บรรทัดเก็บอะไรเรียบร้อย เนี่ยค่ะ อีกที่หนึ่งก็คือฉีกขาดมาก อันนี้อันนี้ฉีกขาดน้อยค่ะ เดี๋ยวจะรอรอดูที่มันฉีกขาดเยอะ เราก็เอากาวทานะคะ ถ้าแม่บ้านเอ่อฉีกนิดหน่อยเราก็เอากาวลูกนะคะ ทาเห็นไหมคะ ตรงที่มันเอาไม้บรรทัดทานะคะ แต่ที่มันผสมเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ถึงต้องผสมเยอะอะค่ะ ผสมเพื่อจะเขาเรียกอะไรนะคะ ปิดรอยที่แมวนะคะ แมวของแหม่มเนี่ยเขาอยากเข้าห้องใช่ไหมคะ แล้วเขาเข้าไม่ได้เขาก็จะพยายามตะกุย เห็นไหมข้างล่างจะเหมือนมีรอยไม้ที่มันแบ่งไปนะคะ แหม่มก็จะใช้สีขาวทานะคะ เวลาเราเก็บงานเสร็จแล้ว ตอนนี้ทาวอลเปเปอร์ไปก่อน เอากระดาษซ่อมแซมนะคะ แหม่มจะเก็บกระดาษไว้เยอะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แหม่มก็จะเอามาแปะนะคะ แต่การแปะนี่ถ้าเป็นภาพเหมือนแหม่มเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังต้องต่อดอกต่อเส้นให้ตรงนะคะ ถ้าไม่เดี๋ยวมันจะเห็นรอยที่ไม่เรียบร้อยนะคะแม่บ้านนี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นพื้นสีไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ต้องเอารอยมาต่อกันให้ตรง แล้วเราก็ตัดนะคะ เสร็จนะคะ เราก็จะมาทาบ ทานะคะ เขาเรียกอะไร ทากาวที่เราผสมแล้วนะคะ ทาให้ชุ่มเลยนะคะแม่บ้าน เพราะเราต้องทาทับเดี๋ยวมันหลอกออกมา <laughs> ทาที่กระดาษด้วยนะคะ ทั้งผนังทั้งกระดาษนี่แหละค่ะ มันจะได้ติด เขาเรียกอะไร ติดแน่นทนทาน อืม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พยายามทำให้ร่องรอยมันตรงนะคะ มันก็จะดูเหมือนเป็นแผ่นเดียวกัน ก็ทาทับไปเรื่อยๆนะคะ พอนั่นเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำ แล้วมันแห้งนะคะ เอาน้ำ ค่อยเอาออกนะคะ ชุบเอาออก จะมองไม่เห็นแล้วค่ะ เพราะแหม่มทำมาแล้ว ข้างล่างแหม่มจะใช้ทาสีนะคะ สีขาว บางครั้งแหม่มขี้เกียจมากบอกเลย แหม่มก็ไม่ทามาแล้ว เพราะแหม่มรู้ว่าเดี๋ยวแมวมันต้องมาข่วนเห็นไหมนะคะ มันเป็นแหว่งๆอย่างนั้นนั่นคือรอยแมวที่เขาเอาเอาเอามือข่วนๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นชัดเลยเนาะ นั่นแหละ ข้างล่าง แหม่มเคยเอาเขาเรียกนะ เอาสีขาวทา วันรุ่งขึ้นก็เห็น สรุปว่าแหม่มต้องไม่ทาแล้ว แหม่มก็เลยไว้มันอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มันก็จะเห็นเป็นแหว่งๆ เพราะถ้าไม่มันต้องเปลี่ยนประตูใหม่ตลอด คงเป็นไปไม่ได้นะ ประตูมันแพง ถูกไหมคะ เราก็ปล่อยให้แมวข่วนไปเถอะ <laughs> ข่วนไม่ทะลุหรอกค่ะ นะคะ แล้วก็นะคะ จะเห็นว่าแหม่มเอากระดาษมาแปะซ่อมๆแซมๆนะคะ ที่แมวก็ข่วนเอาไว้ ฉีกเอาไว้นะ เขาข่วนก็อยากไป เดี๋ยวนี้เขารู้วิธีค่ะ เขาจะข่วนด้านล่าง สมัยก่อนนี้เขาจะข่วนที่กระดาษเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะแบบเกาข้างล่างนะคะ เห็นไหมรอยเต็มไปหมด แล้วอย่างที่แหม่มกล่าวมาสักพักหนึ่งว่า เมื่อก่อนเนี่ยแหม่มจะใช้เขาเรียกอะไรนะ ใช้สีทาใช่ไหมคะ แปะอยู่เรื่อย ใช้สีทาอยู่เลย เดี๋ยวนี้ไม่อะค่ะ แปะครั้งเดียวแล้วก็เขาอยากข่วนให้ก็ข่วนไป ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหม่มทำไว้ ค่ะ ค่ะ เราก็มาซ่อมอีกห้องหนึ่ง เพราะประตูเนี่ยจะโดนเกือบทุกห้องเลยค่ะ ประตูสี่บานโดนหมดนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเก็บอันนี้ อันนี้ อันนี้ชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ที่ชิ้นใหญ่นะคะ ก็แปะตามให้ ให้ ให้ ให้ตรงกับลวดลายนะคะ แต่ในกรณีแม่บ้านที่แบบว่าเขาเรียกนะ เป็นสีถูกไหมคะ สีพื้น เราจะแบบเหมือนแหม่มเนี่ยค่ะ ก็ตัดกระดาษชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาลวดลายสวยๆมาวาง มันจะได้สวยนะคะ เป็นแบบอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเอาสีกับสีมาอย่างเงี้ย หมายความว่าสี สีกระดาษเลยมันจะเห็นรอยต่อนะคะ ก็แล้วแต่แม่บ้านจะมีไอเดียนะคะ ของแหม่มก็จะใช้รอยต่อนี้นะคะ กับรูปเดิมนะคะ แล้วก็จะแปะไอ้สิ่งที่มันสึกหรอนะ เนี่ยค่ะ เราต้องพยายามซ่อมแซมวันที่เราว่างวันที่เราหยุด เพราะไม่งั้นบ้านมันจะดูแบบไม่สวย เพราะว่าเลี้ยงแมวมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ สิ่งของในบ้านจะชำรุดนะคะ มากเลยล่ะค่ะ ผนังบ้างอะไรบ้าง เรียกหมอนเหมือนอะไรเงี้ยชำรุดหมดอะค่ะ แต่เราก็ต้องมีความอดทนเนาะ เพราะเราเลี้ยงสัตว์เรารักสัตว์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแม่บ้านก็ลองไปทำดู เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ มันจะไม่ทาแล้วข้างล่าง เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทานะคะ อย่างที่เรากล่าว ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แม่บ้านแบบ DIY ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย